นิ่งไว้ทุกคนโอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโตนะครับทุกคนนะก็ช่วงนี้สควิดเกมมาเลยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาเออเขาเรียกว่าแกล้งหรือว่าช่วยดีเอาว่าช่วยดีกว่าครับทุกคนนะก็คือวันนี้เพื่อนๆผมก็จะมาเล่น map สควิดเกมกันนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่นเป็นผู้เล่นสี่ห้าหกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์ในการเล่นเกมมาก่อนนะครับแต่ผมก็ยังจะมาเล่นอีกรอบนะครับผมเพื่อหยุดยั้งไอ้เกมบ้านี่เลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาช่วยพวกนี้กันนะครับทุกคนเดี๋ยวรอพวกนี้เข้าเซิร์ฟเป็นหนึ่งนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผมอยากให้ผมแกล้งเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับ let's go
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองแล้วก็เออ
ทุกคนพวกนั้นมันอยู่ตรงนั้นเลยทุกคนเห็นปะ
มีกิจกับ
คนคอนและก็
เดดพูล
เดส พู
เดบูเดบูคือใครอ่ะ
เฮ้ยวันนี้เราอยู่กันที่ไหนอะเนี่ย
น้องอาร์มเหรอ
ผมไม่รู้ตอนตอนเย็นผมอยากกินต๊อกบกกีอ่ะแล้วก็มีใครไม่รู้มาบอกว่ามาเล่นเกมกันไหมแล้วผมก็โดนจับตัวที่นี่อ่ะ
เออ อุ้ยนี่ก็โดนคนตบหน้าแล้วมาแล้วก็มาอยู่ที่นี่เลยอะว่าแต่เอ้ย
ส่วนน้อง
ทุกคน
อะอะไร
ตรงนั้นใครอะ
อะไรตองเฮ้ย
นี่มันใครอะ
คุณ คุณเป็นใครอ่ะมีคนอื่นนอกจากพวกเราด้วยเหรอ
เออ
เออสวัสดีฉันชื่อซองกีฮุนนะนะ
สวัสดีครับ
เออซองกีฮุน
อุ้ย ชื่อคุณคุณนะตองอุ้ยไม่ใช่ตองนี่น้องอาร์มดีกว่า
นั่นดิ ไหน
เราไปเล่นเกมบ้านี่กันเถอะเราไปเล่นกันเถอะ
ใส่ชุดสีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
คุณเดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณแล้วคุณรู้เหรอว่าเกมนี้มันเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ฉันเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อน
ทำไม โอ้
นี่ที่นี่มันที่เล่นเกมเหรอนึกว่าที่พักเหมือนกับโรงแรมอะไรอย่างงี้สิ
ใช่ มันเป็นที่ที่จับพวกคนกระจอกแบบว่าพวกกระจอกโง่ๆมาเล่นเกมดูเหมือนเจ้าเดดพูลนี่สิอันนี้ก็อ้วนเป็นหมูอันนี้ก็เด็กไม่เต็มอันนี้ก็ผู้หญิง
โอ้
อ้าว
ที่
<laughs> ทำ
น่าจะเป็นผู้หญิงที่มีหนี้นะ
เออ
เอาว่าพวกนายต้องหลบอยู่หลังฉันเอาไว้นะถ้าพวกนายไม่หลบอยู่หลังฉันพวกนายตายแน่ๆฉันจะบอกเลยอันนี้คือปุ่มอะไรเนี่ยเรียกขอเรียกทหารเนี่ยฉันจะเรียกเจ้าทหารมาแล้วนะเนี่ย
ทำไมคุณซองซองกีคุณพาเหวจังครับ โอ้เอ้ยอะไรเนี่ยมันบอกว่าขอแสดงความต้อนรับเอ้ยมันต้อนรับพวกเราอ่ะทุกคน
เฮ้ยมีทหารสามคน
ฉันไม่ต้อนรับพวกแกเว้ยฉันจะชนะเกมบ้านี่ฉันเคยเล่นมันมา
นี่มัน
เออ
ก่อนฉันเคยเล่นมันมาก่อน
<laughs> เฮ้ยแต่มันบอกว่าถ้าเราชนะเกมได้หกเกมเราจะได้เงินรางวัลแบบก้อนโตอ่ะทุกคนใช่ไหมวะเราจะได้
ฉันมีเงินรางวัลก้อนนั้นอยู่ฉันจะบอกให้แต่ฉันก็กลับมาเล่นอีกทีเพราะฉันเคยเล่นมันมาก่อน
เฮ้ย
แล้วแล้วแล้วนี่เราต้องทำอะไรอีกอะ
เพราะว่าคุณ เพราะว่าคุณกีคุณใช้ใช้เงินหมดแล้วใช่ไหมครับคุณก็เลยกลับมาเล่น
แล้ว
เปล่ามันบิดเงินผม
ใช่ครับทุกคนมีทุกคนมีหนี้กันเท่าไหร่ล่ะครับ
<laughs>
โอ้ผมมีแค่หนึ่งบาทผมก็โดนจับตัวมาแล้วครับ
เฮ้ยเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เอาละทุกคนนี่คือเกมแรกมันคือเกม A E I O U นะ
ทุกคนออกมายังเอ้ยนั่นไงคุณกีฮุน
ไอ้คุณเดดพูลหายไปไหนแล้วเนี่ย
มันคือเกม A E I O U พวกนายต้อง
เฮ้ยไอ้คุณเดดพูลหายไปไหนอ๋ออยู่นู่น
พวกนายเล่นเป็นหรือเปล่า
มันเล่นยังไงอ่ะคุณกีฮุนคุณเคยเล่นเกมนี้ไหมทำไมคุณถึงถามพวกเราล่ะ
เอางี้ฉันไม่ได้ถามฉันบอกว่านายอยู่ว่าถ้าพวกนายต้องหลบอยู่หลังฉันนะไม่งั้นพวกนายจะตายนะพวกนายเคยเล่นเปล่า A I O U เคยดูหนังปะเนี่ย
เฮ้ยเกมจะเริ่มแล้วไอ้กิจ
เอ้ยเกมเริ่มแล้วคุณ
เฮ้ยนี่วิ่งเลยเหรอเฮ้ยทำอะไรอะ
เดี๋ยวหยุด
นิ่งไว้
เฮ้ยอะไรอะ ทำไมตายแล้วทุกคน
มิด
ฉันบอกแล้ว
เฮ้ย
เชี่ย
ว่าหลบอยู่หลังฉันก่อน
เฮ้ย
พวกนายไม่หลบอยู่หลังฉันไงพวกนายก็
ทำไมคุณก็ตายเนี่ยไอ้คุณไอ้คุณ
โอเค
ตาย
ตายทุกคนเลยเหรอ
เอางี้เรา
เก็บ
เราจะมาเล่นกันใหม่นะ
กูหยุดแล้วเมื่อกี้กูยังโดนอีก
<laughs>
เอาละไอ้ตุ๊กตาบ้านนั่นถ้ามันหันมาพวกนายต้องหยุดนะเข้าใจหรือเปล่าไม่งั้นพวกนายจะตายเหมือน
โอ้ย
เข้าใจแล้วครับ
เมื่อกี้ยังไงล่ะ
<laughs> โอเครับทราบครับคุณกีคุณ
อยู่หลังอยู่หลังฉันไว้นะ
เรายังมี ได้ได้ได้
ถ้าฉันถ้าฉันบอกว่านิ่งไว้ให้นิ่งก็จะเบา
ขอไปด้วย
ไอ้ยทุกคนเราต้องต้องต่อแถวแบบรถไฟนะเออ
โอเคครับเข้าใจครับ
เออต่อแถวบนรถไฟใช่พวกนายฉลาดมากไอ้เอ๋อ
ขอขออยู่หลังสุด
ว่าแต่นายชื่ออะไรไอ้เอ๋อ
ผมชื่อผมผมมาจากปากใต้ครับชื่อว่าคุณคอนครับ
แล้วเธอล่ะให้เขาจีบเธอได้เปล่า
เฮ้ยชื่อเฟอร์ซี่ตองเฮ้ยนี่ฉันติดบั๊กอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยคุณเกมเริ่มแล้วคุณอย่ามัวแต่คุณอย่ามัวแต่ล่อสาวสิ
แล้วทำไมคุณอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
ตามฉันมา
ไปเลย
วิ่งวิ่ง
นิ่งไว้
หยุด
นิ่งไว้
เฮ้ยทำไมยังจะตายอ่ะอ้ายคุณโซกี้ฮุนไหนบอกคุณเคยเล่นเกมทำไมคุณตายก่อนเพื่อนเลยวะ
อ้า ทำไมกูตาย
อ๋อ
มันมันมันดูยังไงวะพี่
นั่นดิไหม
เอาละเมื่อกี้ฉันว่าฉันคงจะพลาดไปหน่อยนะนั่นเรามาเริ่มไปอีกสักตาดีกว่า โอเคเราสามพวกนายตามฉันไว้นะ โก
วิ
ไป
โกวา
่ง
เลย
นิ่งไว้อย่าขยับ
ยังวิ่งไปไม่ถึงเลย
นิ่งเอาไว้
อ้าวทำไมโดนอีกแล้ว
กูบอกให้นิ่งไว้
ไอ้สัตว์
วิ่งวิ่งวิ่ง
นิ่งไว้ เราไปช้าๆเดี๋ยวเราไม่ตาย
กูจะโอ้ชิบหายแล้วเหลือสองคนแล้ว
เอาละไอเอ๋อตามฉันมาแกต้องนิ่งไว้นะ
โอ้ my god ฉันเกือบจะสั่นตายแล้ว
นิ่งไว้นิ่งไว้
คุณกีฮุนใครก็
ตามฉันมาตามฉันมานิ่งไว้นะ
เดี๋ยวมันเร็วขึ้นปะเนี่ย
ไม่เป็นไรเราเหลือเวลาเรายังเรายังพอมีเวลาอยู่เราเล่นได้นะเชื่อฉัน ตามฉันมา นิ่งไว้นิ่งไว้
ผมตื่นเต้นไปหมดแล้วคุณกีฮุน
ผมผ่านเลยคุณยิว
เออนิดเดียวข้างหน้า
อ้า
<laughs> คุณเรียกว่ากูโดนยิง
โอเคไม่เป็นไรถึงฉันจะเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อนแต่ฉันก็ลืมได้นะ เอาละถ้าฉันบอกให้นิ่งไว้ก็นิ่งไว้นะ
เดี๋ยวนะ
นิ่ง
กูยังไม่ทันวิ่งออกจากเส้นเลย
<laughs> เหมือนกัน
นิ่งไว้
ไปเล
วิ
ย
นิ่งไว้
่ง
นิ่งไว้
ไม่ได้ยินเสียงเพลงเบา
นิ่งไว้
ๆคุณคุณทรงคุณคุณกรุณาอย่านิ่งไว้ได้ไหมเพราะหนูไม่ได้ยินเสียงเพลง
อ้าวไอ้เหี้ยกูขำกูขำกูตาย
<laughs>
ขอร้อง
เด้ยจะบอกให้นิ่ง
ก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงอะเอ็งพูดอะ
คุณกีฮุน
<laughs>
คุณ
นิ่งไว้
โอ
เอาไอ้เคียวนิ่งแล้ว
้
ไอ้เหี้ยมันยากอ่ะเนี่ยเราว่า
ประกาศเอ้ยคุณกีฮุนเขาประกาศอะไรอ่ะ
เออบอกว่าอาหารเช้าบอกอาหารเช้าฉันขอกินได้ไหมฉันอยากกินฉันหิว
ถึงเวลาอาหารเช้า โอ้ ผู้เล่นทุกคนมาที่กลางห้องอะนะแล้วก็รับข้าวก่อนที่จะเริ่มเกมในสามสิบวิ
ไหนข้าวอะ
เจ้านี่เหรอ
เราต้องไปที่กาดอะแล้วมันจะให้เนื้อมา
อ๋อเจ้าเจ้าต้องมาที่คนนี้นะเนี่ยต้องมาที่คนนี้
ขอข้าวหน่อยครับ
ใช่
มันมันจะให้สเต็กมาหนึ่งชิ้นแน่เนี่ยเห็นว่าสเต็กสเต็ก
โอ้โฮใครจะไปอิ่มอะ
ฉันเนี่ยอิ่ม เธอกินเยอะเหรอ
<laughs>
โอ้ ผมก็กินใช้ได้อยู่ครับ
ใช่
โอ้ยจะต่อยคนกีคุณนะ
เราจะมาเล่น
โอ้
เกมที่สองกำลังจะเริ่ม
เกมต่อไปแล้วเราจะมาเล่นเกมต่อไปกัน
เกมที่สองมันคืออะไรกันน่ะ คุณกีฮุนไหนคุณเคยเล่นเกมนี้มาเกมที่สองคืออะไรคุณบอกเราหน่อยได้ไหม
โอ้
อันนี้คือเกมเกมแกะน้ำตาลนะฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อนฉันบอกเลย
คุณคุณนะประโยคนี้แล้วเราต้องทำอะไรอะคุณกีฮุน
สามเหลี่ยมครับ
ฉันจะบอกว่ารูปล่มเนี่ยมันง่ายที่สุดต้องไปที่รูปล่มนะ
มันบอก
ใช่งั้นเรา
ไม
เฮ้ย
ต้องมาที่เริ่มเรื่อง
่ไม่มีทาง
เฮ้ย
ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อนฉันจะเป็นแชมป์เก่าพวกนายต้องตามฉันมาถ้าพวกนายไม่
แชมป์เก่าอยู่
เออ
ตามนายจะไม่รอดแน่คุณผู้หญิง
มัน มันมีสี่ช่องเราเลือกคนละรูปเอาไหมหรือว่าเราจะ
ฉันเลือกแล้ว
ฉันบอกให้เลือกล่มไงว่าล่มมันง่ายที่สุดพวกนายไม่เชื่อฉันเลยไงเนี่ย
เออ
ไม่มีทาง
จะเลือกร่มเหรอ
ผมไม่เชื่อผมเลือกวงกลม
<laughs>
เมื่อกี้ผมเชื่อคุณแล้วผมตาย
แล้วเราจะรอดกันสองคนนะเจ้าเดดพูล
ไม่ผมชื่อดุดภู
อ่ะ
เฮ้ย
ผม
<laughs>
เราจะเริ่มเลย
ชื่อดุดภู
ชื่ออะไรนะนูตฟู
ดูดภู
อะเอ้ยทำไมเราได้สามเหลี่ยมอ่ะ
ทำไมเราได้ดาวอะ
โอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะยากนะครับ
ทำฮะ
คุณกีฮุนคุณได้อะไรเนี่ย
แล้วเราได้อะไรวะ
ฉันได้ล่มยังไงล่ะ
โอ้ชิต
คุณ
ได้ลมตามใจฉัน
โอ้ ได้ดาว
ชิบหายแล้วคุณกีวุน
ฉันเคยเล่นมาก่อน
<laughs> ชิบชิบหายแล้วคุณกีฮุน
ฉันเคยเล่นมาก่อนเชื่อฉัน
หายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ฉันจะบอกเลยว่าเกมนี้
น่าจะบัก
easy เพราะฉันเคยเล่นมาก่อน
ฉันก็เล่นมาก่อน
คุณกีฮุนทำไมเราตายแล้วอะ
เธอเธอไม่ฟังที่ฉันบอกไงฉันบอกให้เลือกเลขฉันบอกให้เลือกล่มไงเธอก็ไม่เชื่อฉัน
หนึ่งสองสาม สี่ หก
เลือกสามเหลี่ยมเราจะรอด
แล้วตาลายด้วยนะเอ้าคุณกีฮุน
คุณกีวุน
<laughs> คุณกีฮุน
ฉันว่าเราไปเล่นเกมที่สามกันดีกว่านะเพราะว่าฉันฉัน
ทำไม <laughs> เราเราตั้งแต่แรกเลยคุณกีฮุน
เกมนี้ฉันไม่ค่อยถนัดนะเพราะว่าตอนตอนที่ฉันเล่นเกมนี้ครั้งแรกคือนี่ฉันไม่ใช่ตอแหลนะคือไม่นี่ฉันพูดความจริงนะก็คือ
คุณ
ทำไมครับคุณกีฮุน
พอดีว่าฉันน่ะได้รูปอื่นนะที่มันไม่ใช่รูปล่มฉันก็เลยผ่านมันมันได้ง่ายๆฉันขอโทษจริงๆที่พาพวกนายมาเลือกเลือก
แบบนี้เอง
รูปล่ม
โอ้ไม่น่าเลยคุณกีฮุนเอ้ย
โอ้ไม่น่าไม่น่า คุณกีฮุน
เอาละไปไปเกมสามกันดีกว่าเกมสามฉันเคยเล่นมาก่อนมันชื่อเกมว่าชักกะเยอร์ใช่หรือเปล่า
เราจะผ่านสักเกมไหมเนี่ยคุณกีวุน
ผมไม่รู้อะไรเลยคุณกีคุณคุณเคยเล่นมาก่อนผมนะ
ผมเออฉันก็จำไม่ได้ว่ามันมีกี่เกมเพราะว่าฉันก็แก่มากแล้วนะ
ชิบหายแล้วคุณกีวุนเราจะตายกันหมด
ไม่ตายแค่อยู่ข้างหลัง
เออ
เราตายตั้งแต่ที่
ฉัน
โอ
ก้าว้เข้ามาในนี้แล้วเว้ยคุณกีฮุน
เหี้ย ก็ผมมีข่าวร้ายคุณกีฮุนก็คือเราต้องผ่านเลเวลสองก่อนอ่ะซึ่งเรายังไม่เคยผ่านอ่ะ
ไม่เป็นไรเราก็เล่นกันเถอะเอางี้ฉันจะมาแก้มือนะเกมหนึ่งพวกนายต้องหลบหลังฉันไว้นะ นิ่งไว้
จุด เอา
เอา
เจ็ดพู
เดดพูล เดดพูล
หยุด
นิ่งไว้ นิ่ง
เอาคุณกีฮุน
คุณอ้ำขยับเมาส์อ่ะคุณกีฮุน
คุณกีฮุน
<laughs>
ไม่เฮ้ยเฟอร์ซี่อยู่รอดคงกระพันว่ะตานี้
เออผมจะแกล้งกิจนะครับผมจะแกล้ง
เดสพูยังไม่ตายเลย
ผมจะแกล้งกิจ
ทางอะไรเลยต้องใช้เซนเอา
ผมจะผมจะแกล้งกิจนะครับ
หยุด เออเดี๋ยวกูบอกคุณให้ไอ้ ยิงได้ไงวะกูอุตส่าห์อยู่แล้วนะอือหือ
แม่งจะไม่แค่กูคนเดียวเท่านั้นเอา
มันต้องขุด
ไอ้สัตว์
คุณคุณเฟอร์ซี่คุณได้อะไรครับ
จากข้างนอกเลยพี่
ได้ดาวครับ
ได้ครับผมจะช่วยนะครับ
แล้วทำไมคุณต้องมาช่วยได้อะ
ผมเป็นผู้เล่นที่มีสิทธิพิเศษไงครับ
อ้าว
<laughs>